เหตุไฟไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลซึ่งเป็นโรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับเม็ดโฟมและพลาสติกขนาดใหญ่ที่บางพลี นี่เป็นเหตุการณ์ตอนตีสามครึ่งที่ผ่านมาและภาพและขณะนี้จากตึก Tower Cam ของภาพกล้อง Tower Cam ของอาคารมาลีนนท์
มองเห็นเลยนะคะเนี่ยในระยะนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็น
นี่ ภาพสดตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะและเราก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะว่ามันยังไม่สามารถที่จะดับไฟได้จริงๆล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงประมาณห้าสิบคัน
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปในพื้นที่และยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ยังต้องระดมฉีดน้ำกันอย่างหนักเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าไฟมันลามเป็นวงกว้างค่ะแล้วตอนนี้เกรงว่ามันอาจจะลามไปไหม้ถังบรรจุสารเคมีอีกถังหนึ่งขนาด สองหมื่น ลิตรซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันตกของโรงงานซึ่งถ้ามันลามไปถึงถังนั้นนะคุณผู้ชมแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาอีกเนี่ยความเสียหายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
นี่ท้องที่สมุทรปราการนะครับ มีรายงานผู้บาดเจ็บสาหัสแล้วนะฮะ
เป็นพนักงานในโรงงานค่ะถูกแผ่นปูนทับแล้วก็มีชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดแล้วก็มีผู้ที่ถูกไฟลวก ประมาณสักสิบห้าคนนะคะ ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเห็นว่าตัวโรงงานแห่งนี้พังเสียหายหมดเลยส่วนบ้านเรือนประชาชนเสียหายประมาณเจ็ดสิบหลังแล้วก็มีรถที่จอดอยู่ในโรงงานเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบห้าคันค่ะ
ในซอยกิ่งแก้วยี่สิบห้า หมู่บ้านนี้สร้างใหม่นะครับมีสี่ร้อยหลังคาเรือน แรงระเบิดเนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายในหมู่บ้านนี้กระจกแตกประตูพังหลังคาพัง พังตั้งแต่บ้านหลังแรก รวมถึงสโมสรคลับเฮาส์ เจ้าของบ้านเนี่ยเล่านะครับว่าขณะเกิดเหตุตกใจมากได้ยินเสียงดังจนนึกว่าเครื่องบินตกเลยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะของ
ค่ะโอ้โหสภาพ
มันขนไม่ถูกอ่ะคุณลุง
เราไม่รู้จะขนไว้ห้องไหนอ่ะ เยอะอย่างเดียวห้องใหญ่ ห้องนอนใหญ่
กลัวฝนกลัวฝนมาเนี่ยค่ะ
นั่นแหละ
นี่เป็นบ้านของ เพื่อนบ้านนะคะฝั่งตรงข้ามก็จะเสียหายข้างหลังเยอะอะค่ะเพราะว่า อ่าข้างหลังเขาจะอยู่ติดทางที่มันระเบิดอะค่ะ เนี่ยค่ะโดยรวมบ้านแต่ละหลังนะคะจะสังเกตชั้นสองอะค่ะก็ พังหมด
อืม
โอ้โหหลังคาไปหมดแล้วน่ะ
นะคะเหมือนเหมือนกัน
ชั้นสองอ่ะ
โอ้โห
อันนี้คือบ้านตัวเองนะคะ
ค่ะ
พัง เพื่อนบ้านนะคะ ก็ทุกคนก็เริ่มเก็บของนะคะ
โอ้โหเสียหายหนักนะฮะ
พัง
ค่ะ
นี่ไกลแล้วเนี่ย เกือบกิโลอ่ะ
โหแล้วควันยัง
อันนี้ก็นะคะความเสียหายในบ้าน
นี่ฮะเป็นการสำรวจหมู่บ้านสุภาลัยวิวใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
บางนาวงแหวน อีกจุดหนึ่งเป็นหมู่บ้านในซอยกิ่งแก้วยี่สิบห้า ยี่สิบห้าทับหนึ่ง
จุดนี้มีคนเจ็บเพราะว่าถูกกระจกบาดค่ะ
อันนี้เป็นบ้านที่ ยังไม่ได้จำหน่ายยังไม่ได้ขายอะนะคะ
นะฮะ คือเพื่อนบ้านโดนกระจกบาดแขน น่ากลัวมากๆอันนี้มีการส่งข้อความกันเนี่ยนะดูเหมือนจะมีคุณเบนซ์อาปาเช่ได้รับแจ้งใช่ไหม
ค่ะเห็นว่ามันจะห่างกันสักประมาณสองกิโลเท่านั้นเองนะคะหมู่บ้านนี้
อีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรในลักษณะหลังคาติดกันในซอยกิ่งแก้ว สามสิบหกทับหนึ่ง สภาพความเสียหายจากแรงระเบิดกระจกแตกทั้งในและนอกบ้าน โอ้โห
อืม
รวมถึงรถยนต์ที่จอดหน้าบ้าน
รถ ก็เสียหายเช่นกันค่ะกระจกแตกเลยนะคะรถ
โอ้โห อ่ะมีความคืบหน้าเราจะแจ้งนะครับยังดับไม่ได้นะฮะ และตอนนี้ต้องควบคุมไม่ให้ไฟลามไปถึงถังสารเคมีขนาด สองหมื่น ลิตรใช่ไหม
ใช่ที่อยู่ทางทิศตะวันตกของโรงงานถ้าลามไปก็จะระเบิดอีกนะคะ
นี่เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินอีกสถานการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น เช้ามืดและขณะนี้ ยังควบคุมไม่ได้นะฮะยังต้องเฝ้าระวังกันจริงๆสั่งให้อพยพคนในพื้นที่รัศมี ห้า กิโลเมตร จากจุดที่เกิดระเบิดในโรงงานอุตสาหกรรม
หมิงตี้เคมีคอลค่ะ
หมิงตี้เคมีคอลนะครับ ให้อพยพในพื้นที่รัศมี ห้า กิโลเมตรนะครับเนื่องจากยังไม่สามารถควบคุมเพลิงที่กำลังลาม แล้วกำลังเข้าใกล้ถังบรรจุสารเคมี สองหมื่น ลิตร ขนาด สองพัน ลิตร
ค่ะ
ขนาด สองพัน ลิตรเนี่ยขนาดนี้
ค่ะ
แล้วไปเป็นกิโล ไอ้ที่กำลังจะลามไปถึงเนี่ย สองหมื่น ลิตร สิบเท่านะฮะ
อืม
เพื่อจะเตือนนะครับคนในละแวกนั้นท่านผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยท่านเดินทางออกมาก่อนนะฮะ นี่ สองพัน ลิตรนะฮะ
ค่ะ
ช่องสามกี่กิโลอะ
เมื่อกี้ถามน้องเหมือนกัน น้องทีมงานบอก
เท่าไหร่นะ ชัวร์หรือเปล่าเอา Google มาดูซิ
อุ๊ยแต่นี่ถ้าเกิดเราห่างมาสามสิบกิโลเรายังเห็นได้ชัดขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
วันนี้เนี่ยกล้องทาวเวอร์แคมกรุณาบันทึกภาพไว้นะฮะ
ค่ะ
เราภาวนาไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยไม่เคยมีกรณีหรือไม่ค่อยมีกรณีสั่งอพยพเร่งด่วนฉุกเฉินพื้นที่
อืม
ขอให้อพยพนะครับ